วันนี้เราจะมารีวิว คอนโดหนึ่งชั้น คอนโดชั้นเดียวพี่น้อง จะมารีวิวคอนโดชั้นเดียว คอนโดชั้นเดียว หนึ่งห้องนอน บ่มีห้องรับแขก บ่มีห้องน้ำ
ปะป๋าก็เว้าไปเรื่อยเนาะ
ใช้งานได้จริง นอนหลับติด
ซ่างว่าแท
ดี
้
อุ่นพร้อมพี่น้อง มื้อนี้เหมียวเหมียวมารีวิว บ้านแมว บ้านแมวเพิ่นว่า คอนโดหนึ่งชั้น หนึ่งห้องนอน ไม่มีห้องน้ำ ไม่มีห้องรับแขกเพิ่นว่า นอนหลับดีพี่น้อง ใช้งานได้จริงเพิ่นว่า นอนอุ่นแฮงที่สำคัญนอนอุ่นแฮง สังเกต สังเกตพี่น้อง สังเกต สังเกตแมวนอนพี่น้อง เฮ้ยพุ่น กองกระดาษพี่น้อง กอง กองลัง ลังน้ำผลไม้พี่น้อง ลังน้ำผลไม้ มาตัดเฮ็ดสี่เหลี่ยม โอ้ย ตัดเฮ็ดสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาผ้าปูเพิ่น มักขนาดพี่น้อง มักขนาด นอนสังเกตนอน สังเกตท่านอน โอ้ย มักพี่น้อง พอดีโตเพิ่นเลยล่ะพี่น้อง โอ้ย นี่แหละ มารีวิวให้เบิ่งพี่น้อง คอนโดแมวพุ่นนะ คอนโดแมว คอนโดหนึ่งชั้น หนึ่งห้องนอน ไม่มีห้องน้ำ ไม่มีห้องรับแขก ว่าไปพี่น้อง ที่สำคัญนอนหลับดี อุ่นพร้อม สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้เหมียวเหมียวในเด้อพี่น้อง สองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่า ชาแนล ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ